รีวิว125นะนี่คันนี้รถผมเองรถปั้นใหม่นะคันนี้หอบสภาพมาราคา 3,000 นะคันนี้คือปั้นใหม่หมดเลยนะ โอ้ เสียงก็โดดอ่ะมันไม่ตันนะ
คำเตือนคลิปนี้อาจมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมอาจส่งผลให้รับความบาดเจ็บเกี่ยวกับการแต่งรถผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองของท่านด้วยนะครับเจ้าเกิน
กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะครับวันนี้ผมก็จะพาทุกคนมารีวิว125นะนี่คันนี้รถผมเองไม่ใช่ <laughs> คืออันนี้เป็นรถช่างโจนะครับคือเป็นรถปั้นใหม่นะคันนี้ คือช่างจัดมาเขาแบบ หอบสภาพมาราคา 3,000 นะคันนี้คือปั้นใหม่หมดเลยนะ เนี่ย ดู รถเรายังไม่ได้สภาพนี่เลยนะรถเราก็นี่แหละเครื่องเพิ่งมาเดี๋ยวมาดูเครื่องก่อนเดี๋ยวรีวิวคันนี้ให้ดูเนาะ นี่ก็ยังไม่แกะให้ดูเนาะนี่มาดูใกล้ๆทั้งหมดเลยนะก็มาดูมี5ชิ้นด้วยกันนะครับ ชิ้นนี้ก็จะมีฝาใหม่วันนี้น่าจะเป็นวาล์วโซนะ อันนี้เป็นชุดไม่ต้องคิดนะครับคือแบบช่างบิ๊กคิดมาแล้วประมาณเนี้ย แต่ที่ต้องทำก็คือมาดูตรงนี้ เครื่อง คือ ไอ้ก้านมันหลวมไปต้องเปลี่ยนก้านใหม่ตัวเนี้ยนี่ก็รถช่างโจนะก็สภาพนี้แหละเปลี่ยนก้านเหมือนกันเพราะว่าตอนนี้ก้านขาดเนาะเขาหอบสภาพมาเด็กแถวบ้านนี่แหละ 3,000 นะคันเนี้ย ปั้นใหม่อ่ะ หมดประมาณหมื่นบวกประมาณเนี้ย เดี๋ยวมาดูสภาพรวมๆปั้นใหม่ทั้งคันน่ะ เดี๋ยวดูใต้เบาะ เนี่ย เก็บใหม่บนเนาะ เนี่ยรถช่างโจอันนี้คือปั้นช่างโจปั้นให้น้องเนาะนู่นช่างโจ <laughs> อันนี้ก็ร้านช่างโจนะครับใครแบบอยากทำลูกอะไรก็มีครบหน้าดูอะไรนู่น แต่อย่าเพิ่งมาทำนะให้ทำรถผมก่อน <laughs> ประมาณนี้เดี๋ยวมาดูด้านหน้าครับ อันนี้เป็นชุดสี คันนี้นะครับเป็นตัว R นะคันเนี้ยแต่แปลงเป็นหัวเถิกตัว S ประมาณเนี้ยคันนี้มันต่างกับตัว R ก็คือมันไม่ตัดเว้ยตัว R แต่ตัว S มันจะมีตัด ตัวนี้เป็นสเต็ป56เป็นไง รถรับสาวนะฮะเนี่ยเดี๋ยวให้แฟนนั่งด้วยเนาะ <laughs> ไม่นั่งเหรอ สวยไหม เดี๋ยวดูทรงรวมๆเรา ด้านนี้ เนี่ย ลายตัวนี้สวยนะผมก็ติดเหมือนกันแต่รถผมเป็นสีม่วงเนาะ เป็นไงเดี๋ยวใครแบบอยากฟังเสียง56นะก็นั่นแหละดูให้จบนะ นี่ก่อนนี้อันนี้คือแปลงชุดหน้านะแปลง คือช่างโจบอกว่าตัดอันนี้เนาะตัด แผงคอด้านบนอ่ะเพราะว่า ตัวอาร์มันสูงเนาะ ก็ตัดลงก็ให้มันต่ำประมาณนี้ดูทรงดิ ทรงหน้าประมาณนี้ ดูโช้คกึ่งใหม่นะเนี่ย คือคันนี้ช่างโจทำเองหมดเลยนะ กึ่งนี่ดูงาน เหมือนรถใหม่อ่ะ คือแบบสภาพใครแบบอยากปั้นเนาะ3,000ปั้นใหม่ก็ประมาณนี้ รวมๆแล้วก็ เกือบ20,000นะ ได้รถสภาพนี้เลยดู ก็คือ นี่ ดูเครื่องเก็บใหม่หมดเลยทำสีใหม่หมด รถปั้นเนาะ ดูใกล้ๆเหรอ นี่ผมชอบตรงนี้ไอ้กล้องหมกอ่ะเห็นกล้องหมกไหมนี่
มืด มืดอ่ะ
ไม่เห็นเนาะ
ไม่เห็นอ่ะ
<laughs> เป็นกล้องหมกแล้วกันประมาณนี้ใช่แล้วก็ด้านหน้า
บ่เหมือน
นี่มาดูด้านท้ายอันนี้เป็นทรงยืดนะครับทรงยืดก็ประมาณนี้
บ่เหมือนรถเก่าเลย
อันนี้โช้คสูงที่295ใช่เป็นน้ำยืด นี่ช่างโจใครแบบอยากทำนะอยู่โซนม่วงนะ นี่มาทำที่ร้านช่างโจดู นี่เบอร์ ใช่คันนี้หัวเถิก ดูด้านหน้า เดี๋ยวนั่งให้ดูแล้วกัน
เหมือนคลิปบ่มีสาระอะไร
นี่ไงเผื่อแบบใครแบบอยากได้รถสักคันเนาะเอารถมาปั้นประมาณเนี้ย คืองบน้อยๆก็นั่นแหละปั้นรถซื้อมาสภาพประมาณนี้นะ คือแบบเป็นซากเลยแหละซื้อมามันขี่ไม่ได้ไงทำไม่หมดก็นี่แหละได้รถใหม่ๆแบบนี้เลย รถรับสาวเนาะคันเนี้ย มาเถอะเนาะ
อืม
ขี่ได้ไหม
บ่คิดนำ
สวยนะ เดี๋ยวเราก็จะได้ขี่นะครับ57เดี๋ยวมาฟังเสียงกันแล้วกัน56ว้าว อันนี้เป็นท่อหมกเนาะ ก็ทรงเดิมหมก เสียงนุ่มไหม เอาเหมือนมีลมออก มีลมออกเลยเนาะ <laughs> คือแบบคันเร่งติดมือมากนะอันเนี้ย คือผมไม่เคยขี่125นะปกติก็ขี่แต่110เนาะดูตากล้องอื่นละ เดี๋ยวให้ช่างโยมเบิ้ลให้ฟังแล้วกัน เบิ้ลได้บ้างไงออกกาเบิ้ลคือตัวนี้มันไม่มีรอบตัดนะ เป็นตัว R เนาะ เต็บ56เก็บใหม่หมดเลยยันปั๊มอ่ะชุดหน้าชุดบนชุดล่างทั้งคันอ่ะ โอ้ เสียงก็โดดอ่ะมันไม่ตันนะ นี่ประมาณนี้ ต้นแบบนะครับใครอยากปั้นก็รับปั้นมา <laughs> รับปั้นรับไล่รถนะ ใครทำก็นี่แหละร้านช่างโจจบนะครับ โอเคก็ประมาณนี้ เดี๋ยวไปดูซากเดิมเราเนาะอันนี้ก็เป็นของ อันนี้ของข่อยไว้
แม่น
อันนี้เป็นชุดเดิมของเราครับเป็น59เนาะ59สัก3แต่เราไม่ได้ทำนะเราทำ57นี่มีท่อด้วย ท่อ59สัก3นี่ ใครแบบสนใจนะมี59ก็ มันเป็นท่อเดิมเลยนี่ท่อเดิมผ่า ไม่มีสำนักนะ นี่ประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นชุดหัว ลูก59ครับ คือของเดิมเลยเขาบอกว่า59สัก3มันไม่มีชักไง ก็เลยทำใหม่หมดเลย เป็น57นะครับ กระแส57นะครับสจกำลัง อะไรวะ <laughs> นี่ตะกล้องไม่ไปโรงเรียนครับ <laughs> โอเคก็ประมาณนี้แหละคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับก็มาถ่ายให้ดูเฉยๆเนาะ <laughs> เอ้ยอยากออกกล้องเหรอ ตามหาเจ้าของหมานะ <laughs> เอ้ย เอากล้องวะ โอ้โคตรแอกอะ หมาแอก ไม่เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆแล้วกัน อ๋อรถเรายังไม่ได้ขี่เลยนะ คันนี้น่าจะทำพร้อมกันนะครับ เสร็จแล้ว ดูทรงเลย ถ่ายโคตรต่ำ ไม่เห็น ไปแล้วอ๋อปิดคลิปไปแล้วถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วมีอะไรก็คอมเมนต์ถ้าอยากให้รีวิวอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ไว้นะ ส่วน ชุด57ของเราก็ ประมาณนานอยู่ ดูเครื่องดิ เปลี่ยนก้านใหม่ อันนี้ชุด57ดูหัวดิ ดูใกล้ๆเลย อันนี้เป็นแคมนะ ยังไม่ถ่ายให้ดูเลย แคม แล้วก็สปริงวาล์ว นี่คอลิด ไม่รู้วะ ไม่เคยเล่นคาโบ ไปแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ไปแล้วจุ๊บๆ